อ่านไพ่แบบแรนดอมนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกที ขอไพ่ช่วยอ่านพลังงานคนที่เข้ามาดู ขอไพ่บอกปัญหาของความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดู และวิธีการแก้ไขปัญหา ความสัมพันธ์หรือว่าความรักของคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ปัญหาค่ะจากที่อ่านไพ่นะคะ จริงๆแล้วคุณสองคนนั้นมีความเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็มีคนหนึ่ง น่าจะเป็นฝั่งเขา ที่เป็นอาจจะเป็นผู้บริหาร เป็นหัวหน้า เป็นผู้ใหญ่กว่า อายุมากกว่า หรือมีอำนาจมากกว่า หรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณ หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่คุณหรืออาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะถือไพ่เหนือกว่าคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีอีโก้ก็ได้นะคะ ปัญหาคือเขามีอีโก้ค่ะ ด้วยความที่เขาคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าคุณนะคะ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ไหวแล้ว คุณน้อยใจ และคุณอยากคุณไม่อยากจะไปต่อ คุณเหลือไม้สุดท้ายแล้ว อ่า คืออีกคนหนึ่งมีอีโก้เยอะ และอีกคนหนึ่งจะไม่ไหวแล้วนะคะ นี่คือปัญหาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่ใจร้อน อาจจะเป็นใจร้อนทั้งคู่ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้มีการรับแบบไม่เท่าเทียมกันนะคะ ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะน้อยใจนะคะ ที่ทุ่มเทใจ ให้ไปแต่ว่าสิ่งที่กลับมาได้ก็ เหมือนกับว่าไม่คุ้มค่านะคะก็ ยังไงก็แล้วแต่นะคะวิธีทางในการแก้ไขนะคะก็ จริงๆแล้ว จุดจบนี่ดีนะคะ คนที่มีอีโก้เนี่ยนะคะก็ จริงๆแล้วเขาก็คิดได้นะคะเขาอยากจะ มา เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะ เขาอยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ อาจจะไม่ได้แบบ มาตรงๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนมีอีโก้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะพยายาม อาจจะถ้าเกิดว่าเขาเป็นหัวหน้าคุณเขาก็อาจจะ เอาเรื่องงานมาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะ ดูแลคุณดีขึ้นนะคะใส่ใจคุณมากขึ้น พยายามที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณมากขึ้น นะคะหรือ เขาอาจจะ อยากจะพยายามทำงานมากขึ้นหรือว่าทำงานในความสัมพันธ์นะคะมากขึ้นพยายาม ใส่ใจมากขึ้นนะคะตอนนี้เขาก็กำลังทำอยู่นะคะ เพราะว่าเขา มีมากแล้วเขาก็อยากจะให้คุณนะคะเขา อยากจะให้ความรักความมั่นคง แล้วก็ความมั่งคั่งกับคุณด้วยนะคะ และเขาก็อยากจะ เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวนะคะแล้วเขาอยากให้ความสุขกับคุณนะคะเขา